สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆวันนี้มารดน้ำฝรั่งครับ รอฟ้ารอฝนมืดทุกวันครับแต่ไม่ตกครับ ก็เลยมารดก่อนครับก่อนจะไปรับจ็อบ ครับวันนี้ก็มาเปิดน้ำสปริงเกอร์นะครับ โอ้โหชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเปิดสปริงเกอร์หญ้างามเลยครับในต้นไม้ไม่งาม ครับพามาชมเจ้าหงปอสือ โอ้โหลูกที่เหลืองอลามเลยครับน่ากินมากเลยครับ อร่อยครับที่ผมชอบมากเลยหงปอสือ ต้นนี้ไม่ค่อยอยู่ครับ โอ้นี่ ครับ โอ้ย เหลืองอลามเลยครับ มีหลายลูกครับต้นนี้จะทำกิ่งพันธุ์ไปเยอะครับ นี่ครับรากเขาแก่แล้วแต่ว่าผมยังไม่ตัดครับเพราะว่าเขามีลูกตัวนี้ติดกับสองลูก ถ้าตัดไปแล้วลูกก็ต้องทิ้ง นี่ครับรากแก่แก่จนเหลือง เยอะเลยครับหงปอเสือ ปีนี้ติดดีครับปีนี้ติดเยอะมากเลยครับ นี่ครับต้นนี้ โอ้สปริงเกอร์ก็เล่นโทรศัพท์ <laughs> น้ำเข้าโทรศัพท์ไปแล้ว ไม่ได้มาห่อแล้วครับหงปอเสือ แต่ละต้นรสชาติจะไม่คือกันครับเพราะว่า <laughs> มาหลายที่มาหลายเผ่าพันธุ์ เราต้องเอาหลายๆที่ครับบางทีเราจะได้รู้ว่าส่วนไหนส่วนไหนอร่อย ตัวนี้ดกมากเลยครับเนี่ย ห่อจนไม่หวาดไม่ไหวครับปีนี้ ครับดกทั้งต้นเลยครับเนี่ย ทำรากเขาแห้งหมดแล้วครับยังไม่ได้ตัดเลยครับเพราะว่าเขามีลูกครับผมเลยยังไม่อยากตัด นี่ครับโอ้ ลูกใหญ่มากเลยครับ นี่ครับหงปอเสือ ต้นนี้ปีนี้ไม่ออกครับ เขาทำกิ่งตอนเขาเยอะเลยเขาไม่ออกครับ แล้วก็มาโซนในหนาเจ้าอาติโกย่า <laughs> ไอ้ต้นนี้มองไต้หวันตัดสโลเลยครับนะครับกิ่งพันธุ์ ตัดไป30กิ่งหมดเลยครับเหลืออยู่กิ่งเดียวครับผมจะเอาไว้ทำพันธุ์เนี่ย นู้นออกลูกแต่ลูกเขาไม่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าผมควรนี่ครับ เจ้า ม่วงไต้หวัน2ต้น3ต้น ตัดสโลนะครับทำกิ่งพันธุ์หมด ตีโกย่าต้นนี้ดกครับ เจ้าทุเรียนปีนี้ก็ออก2ลูกครับ แต่ปีกายออกเยอะครับ สับปะรดปีนี้ก็ ออกครับแต่ว่าผมทำกิ่งพันธุ์เยอะเลยไม่ค่อยดกจะเน้นไปทางกิ่งพันธุ์มากกว่าครับไอ้ลูกเขาก็พอได้กินครับ ฝ้ายเขียวเกษตรนะหลายต้นครับทำกิ่งพันธุ์หมดแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจกิ่งพันธุ์น้อยหนาไต้หวันฝรั่งไต้หวันก็ทักทายสอบถามได้นะครับละมุดก็มีครับ ตะขบยักษ์ไร้หนามก็มีครับ มีทุกอย่างเลยครับ โอเคไม่มีแต่ทุเรียนเลยครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ